เนี่ยที่ผมมาอยู่ที่วัดใหม่นะโอ้โหไม่ค่อยได้ยินนะครับผมนะเขาก็แบบมีบวงสรวงพอดีนะอย่างงี้งูมังจ้าอย่างงี้ครับนี่ครับคนดูดิ โอ้ยแบบอย่างเยอะครับมาเลยร้านจากร้านนะเอาด้วยได้เป็นยังไงไม่ได้ยินแล้วไม่ได้ยินนะครับทุกคนนะโอเคครับเดี๋ยวไปดูข้างในนะทุกคนนะ เป็นยังไง เนี่ยที่อุเนอมาดู นะครับ โบสถ์หลวงพ่อทันใจเลยเนี่ยหลวงพ่อพระตับจอดเนี่ยพระตับจอดก็คือทันใจนะครับปอมซีมที่หลวงพ่อทันใจประมูลไปที่พระตับจอดครับ แล้วก็ข้างหลังแล้วก็พระศิวลีพระศิวลีตัวปูดนะอย่างเจ้ทุกคนนะตัวนี้ป่วยเอาไปก่อนนะมอเนอร์ก่อน โอเคนะทุกคนโอเคเดี๋ยวไปดูข้างนอกอีกนะว่ามีอะไรบ้างนะสวยมากๆเจ้มาเจ้ไทยเนาะ เนี่ยที่อัดนะมาเคยเนาะอัดก็ได้ใช่ก่อนนะ สาธุสาธุหลังจากไหว้พระศิวลีเสร็จแล้วก็เนี่ยครับเจ้านะเขาให้ไปลอดท้องเจ้านะเราไปลอดท้องช้างครับทุกคนนะโอ้เจ้มาเจ้นะทุกคนนะเดี๋ยวไปดูนะนี่จะเป็นเจ้านะ โอ้โหเจ้าสามหัวขวดดอกนะ สาธุสาธุ อันนี้ไปลอดท้องช้างนะทุกคนโอ้โห เจ้านะทุกคนดูดิ สาธุสาธุโอเคเจ้มาครับทุกคนนะวัดนี้นะทุกคนนี่เอาดิโอ้โห สวยมากครับทุกคนนะเดินมาดูนครปฐมละเดินซีมแล้วนะเนี่ย เดินมาดูเดินซีมแล้วเนี่ยตีตอนนี้เอาเปิดเอารอไปนะเอาเปิดเอาด้วยก่อนนะเดี๋ยวไปดูข้างในครับทุกคนนะพาไปดูถ้ำพญานาคที่พวกเรามาถึงครับก็คือการลอดราหูครับทุกคนนะเนี่ยตีพวยประมูลที่เขาเรียกอะไรอะแบบมอญก็เขาเรียก ราหูก็ ยักษ์นะเราไปดูครับเราจะลอดสะเดาะเคราะห์ครับทุกคนนะไปเราไปดูข้างในนะว่าจะมาสะเดาะเคราะห์นะทุกคนนะนี่ครับไปดูครับทุกคน ไป นี่ครับนี่ครับไปครับเราลอดกันสองคนครับ ครับ โอ้โห นี่ก็ก่อนจะเข้าก็จะต้องมีแบบการสวดนะครับทุกคนนะ ทางนี้ก็ฮดุดอาถาเลยนี่ครับ คาถาสะเดาะเคราะห์ นี่ครับ สะเดาะเคราะห์ คาถากินเคราะห์กินโชค อาจารย์เต่าครับทุกคนครับ กินโชคแล้วกันครับทุกคนนะ สาธุ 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 นี่ก็ 500 นะ ตังค์นะ ปาเก็ตนะครับ เอาไม่ได้ครับ โอ้โห สาธุ สาธุ จตุสัง จตุสัง เอามาเอานะ กระจกครับทุกคนนะ สาธุ พุทธัง พุทธังปัดทุกข์ ธัมมังปัดโศก สังฆังปัดโรค คุณบิดามารดาปัดภัย ครูบาอาจารย์ปัดเสนียดจังไร หายไปทันทีด้วยบารมีนะโมพุทธายะ ก็คือทุกคนนะ ไม่ค่อยมีใครมานะทุกคนนะ โปรยเลย หอมสะท้อนได้ครับทุกคนนะ โอ้โห ดู แล้วออกไปเนี่ยคือว่าผมหวังว่าจะรวยนะครับ มีเงินเก็บน่าจะหลายพันครับทุกคนนะ สาธุ สาธุ จตุสัง โอ้ย บุญไหม โอ้ ครับทุกคน หลังจากที่เราไหว้รอบพระราหูมาแล้วก็จะพามาครับ มาดูครับ ไปดูถ้ำพญานาคนะ ไปดูถ้ำเนย เอ้ย เนยไม่ใช่ นาคนะ ท่อม ท่อมเนาะ พญานาค นี่ครับ เยอะแยะ เราก็จะมาถึงถ้ำพญานาคครับทุกคนครับ ก็คือแบบโมนที่อนาคนานาคเลย นาคเลย แบบพญานาคครับทุกคนครับ นี่ครับ เราจะเข้าไปดูครับว่าเป็นยังไงนะ บรรยากาศเป็นยังไงครับทุกคนครับ โอ้โห พญานาคแบบยังเยอะ นาคไล่ซี่ครับ มันเลยโป้ยนะ นาคยังเยอะครับทุกคนนะ เอาเปยนะ พญานาคด้วยได้เบยเนี่ย โอ้โห มาดูครับ มาตามความรอนะ สวัสดีครับเพื่อนทุกคนครับ มาเงยและอ้าวครับ วันนี้ก็เป็นวัดที่ วัดอะไรนะ วัดดอนขนานนะ มุนเอาเปื้อนๆ โมเพปลอนนะ เพที่เพดอนขนานนะ ก็เฮียเปยนะ บอมรอเพนะ มอเนอร์บอมรอนะทุกคนนะ เดี๋ยวไปดูข้างในครับทุกคน เจมนู่นเนี่ยนะ มาตัวเก่งเกลยนะ เนอมันนครปฐมเพื่ออะไรเนี่ย เนี่ยเปิดเลยเนี่ย เนี่ยดี นอยเตามองพิโทนะครับทุกคนนะ เขาให้เข้าฟักทองก่อน แล้วก็จะมีพระนอน จะมีพญานาคนะ ก็คืออาเปยพิโท พิโทก็คือฟักทองนะ แล้วก็ไปดูว่าเหมาะเนิมปอมล่อเนิมแล้วด้วยนะ ไป เดี๋ยวไปดูกันนะ มีใครชอบก็กดแชร์ กดไลค์ กดตะไคร้ก็อ้วกกันนะทุกคน ไปครับทุกคนนะ ไป เดี๋ยวไปดูกันก่อนครับทุกคน เป็นยังไงครับ ไปเนี่ยเราไปเข้าฟักทองพี่โทนะทุกคนนะไปแล้ว พี่โทไก่ๆ500นะจะได้มีเงินทองครับทุกคนนะ โอ้ย แล้วยาสักข้าวมั่วมัน โอ้สาธุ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  นี่ก็แตกของพี่โทเฉยพระนอนครับที่ใจเต้านะโหเป่าเย้คนไปดูดิ โอ้ยสวยทุกคน เย้ครับ ระวังจับกบนะ ครับผมมีห้อมจับกบก็คือลบเงียครับหลวงพ่อจับนกเนี่ยยาอูเชยว่าเงีย เนี่ยที่จอบ พระที่ใจกูเป่านะก็คือพระสีขาวๆคือพระนอนครับทุกคนนะนี่ครับเราก็จะขึ้นไปไหว้ข้างบนนะไปดูเอาเงาจัดตาไปต้องถอดรองเท้ากันนะ นี่ครับเป็นนายนะนาชีขาวๆครับทุกคนดูดิพญานาคครับทุกคนโอ้โหมังกรนะ นี่ครับทุกคนนะ บรรยากาศดีมากครับทุกคนนะนี่ก็มุดอิบไปหน่อยก็คือว่ามันแสบตาครับ เนี่ยดูนะ นี่ก็มุดอิบอย่างนี้ โอ้โหเป่าออดนะเนาะ เป็นวิวพญานาคสีขาวๆครับทุกคนเนี่ย นี่จัดนิพพานเต้าอีกนะนี่จัดเต้าอีกมองนะ พระนอน เนี่ยที่เป็น โอ้ยกระอีเนิมเสือ โอ้เป็นป่าหิมพานต์นะ นี่ครับ ป่าหิมพานต์ยีเนิมนะแล้วก็จะไปดูพญานาคนะนายหลายๆสีครับทุกคน สาธุสาธุ โอ้ นายก็มีนะ เฮบเนี่ยที่พวกเรามาที่วัดดอนขนากนะเพื่อนทุกคนนะ โตยที่เนี่ยที่ออดเลยนะ ไอ้เนาะที่หมู่ไผ่ป้อนเจี๊ยบนะ ไผ่นี่พาโตยก้อม พญานาคก้อม หรือหมดที่นครปฐมครับทุกคนครับ เนี่ยที่ โอ้ยที่ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์กันนะทุกคน นี่ครับ โมนก็กล้านะ ไผ่นะ โมนก็เยอะแยะเลยครับทุกคนนะ ก็คือมีทั้งแบบคนมอญ คนไทย อังกฤษ จีน ญี่ปุ่นนะครับทุกคนนะ เดี๋ยววัดต่อไปหรือว่าผมจะไปเที่ยวที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะ นี่ครับ โอ้ย มันแสงเข้าตามันยี่ๆ นะครับทุกคนนะ แบบว่าไอ้เงี้ยกระตูงูแหละครับ นี่ครับทุกคน เท่มากๆ เลยครับทุกคนดูดิ อุ้ย อย่างสวยครับทุกคนนะ คนมาเยอะมากครับ ดูดิ นี่ครับ คนมาเที่ยวนี่ก็มาเยอะมากครับเพื่อนๆ ทุกคนนะ ฝากกดติดตาม อย่าลืมครับทุกคนนะ นี่ครับทุกคน ไป